สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาเตรียมความพร้อมเชาวน์กันนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือให้พร้อมเลยนะคะ และเปิดไปหน้า 26 เลยค่ะ มาดูที่ข้อ 1 กันนะคะ เด็กๆดูที่ข้อ 1 มี A B C และ D นะคะ เด็กๆดูซิว่า A B C และ D นะคะ ภาพไหนแตกต่างไปจากเพื่อนนะคะ ให้เด็กๆสังเกตอวัยวะต่างๆ ในร่างกายเด็กผู้หญิงข้อ 1 นะคะ เด็กๆลองสังเกตซิว่ามือเท้าตาผมปาก จมูกมีสิ่งไหนแตกต่างไปจากภาพอื่น แล้วเด็กๆก็กากบาทเลยนะคะ ข้อ 1 เด็กๆเจอหรือยังคะ เป็นภาพ A B C หรือ D คะที่แตกต่างไปจากภาพอื่นคะ เจอแล้วใช่ไหมคะเด็กๆกากบาทไปเลยค่ะ ข้อ C นะคะ ต่อไปครูโบจะอธิบายข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 นะคะ แล้วให้เด็กๆทำเองนะคะ มาดูที่ข้อ 2 นะคะ รูปอะไรคะ รูปช้างใช่ไหมคะ มาดูช้าง A B C และ D นะคะ ให้เด็กๆสังเกตอวัยวะของช้างแต่ละตัว ว่ามันมีส่วนไหนของมันที่แตกต่างไปจากภาพอื่น แล้วเด็กๆก็กาเลยนะคะ ต่อไปมาดูที่ข้อ 3 ค่ะ A B C และ D นะคะ ดูซิว่าภาพไหนแตกต่างไปจากภาพอื่นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่ผมตาปาก หรือว่าการแต่งกายของภาพนั้นนะคะ เจอหรือยังคะ เจอแล้วกาลงไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูที่ข้อ 4 นะคะ ดูที่ข้อ 4 มี A B C และ D นะคะ เด็กๆสังเกตที่ผม มีผมถักเปียดูซิอันไหนไม่เหมือนเพื่อน หรือว่าจมูกปากตาเด็กๆลองสังเกตทุกส่วนเลยนะคะ มีส่วนไหนไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆก็กาเลยค่ะ ต่อไปข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ สังเกตที่รูปภาพ A B C และ D นะคะ ดูซิว่าภาพไหนแตกต่างไปจากเพื่อนข้อนี้เด็กๆลองสังเกตเองเลยนะคะ เจอแล้วก็กากบาทได้เลยค่ะ เด็กๆคะเรามาดูที่หน้า 27 กันเลยนะคะคำสั่งเขาบอกว่าจงกากบาททับภาพที่หันหน้าไปในทิศทางที่ต่างจากภาพอื่นนะคะ หน้านี้มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวครูโบยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวนะคะ มาดูที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 เป็นภาพลูกศรนะคะเด็กๆลองดูว่าลูกศรภาพไหนที่มันหันหน้าไปในทิศทางที่ต่างจากเพื่อนนะคะ ดูด้านแหลมๆมันนะคะลูก ด้านแหลมๆมันหันไปในทิศทางที่ไม่เหมือนเพื่อนอันไหนเด็กๆก็กากบาทได้เลยค่ะ เด็กคะเปิดไปที่หน้า 28 เลยนะคะ หน้า 28 เขาบอกว่าให้เรียงลำดับเหตุการณ์ของรูปภาพโดยใส่หมายเลข 1 2 3 และ 4 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนขวามือของทุกภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยครูโบดูด้วยนะคะว่าภาพไหนเราจะเติมเลข 1 ลงไป ช่วยกันดูนะคะ ภาพแรกนะคะเด็กๆดูด้านล่างเลยนะคะภาพด้านล่างที่เด็กกำลังยื่นมือลงมารับชามข้าวอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่กำลังส่งชามข้าวให้นะคะเด็กๆในภาพเขายื่นมือรับใช่ไหมคะนั่นแหละคือภาพที่1นะคะเราต้องเติมหมายเลขอะไรคะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ ต่อไปช่วยครูโบดูซิภาพที่2ภาพที่ต้องใส่หมายเลข2ลองดูสิคะ ใช่ภาพบนไหมคะภาพบนที่เด็กๆนั่งมองหมาอยู่ใช่ไหมคะมีชามข้าววางอยู่บนโต๊ะแล้วเด็กนั่งมองหมาอยู่หมาอยากกินข้าวด้วยแต่เด็กก็มองหมาจะให้ดีหรือเปล่านะช่องนี้ต้องเติมหมายเลขอะไรคะ เด็กๆเติมลงไปเลยค่ะ ภาพต่อไปภาพไหนจะเติมหมายเลข3คะช่วยครูโบดูด้วยนะคะ เด็กยกชามข้าวขึ้นมาจากโต๊ะ ยกชามข้าวขึ้นมาจากโต๊ะหมาก็คิดว่าจะให้หมาใช่ไหมคะ ภาพนี้เราจะเติมเลขอะไรลงไปคะ เด็กๆเติมลงไปเลยค่ะ ต่อไป ภาพสุดท้ายจะต้องเติมหมายเลข4ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เด็กเอาชามข้าวคว่ำใส่หัวหมาลงไปเลยใช่ไหมคะ ภาพนี้เราจะต้องเติมเลขอะไรลงไปคะเด็กๆเติมลงไปได้เลยค่ะ แล้วนะคะสำหรับเตรียมความพร้อมเชาวน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ